พี่ผู้บริหารกันเลยครับวันนี้ครับงานวันนี้ครับเป็นงานเปิดตัวอะไรไงบ้างครับ
ก็เป็นการเปิดตัวของแพลตฟอร์มเว็บไซต์สำหรับการท่องเที่ยวสำหรับคนไทยเป็นทัวร์นะครับ ซึ่งเราจะนำ wholesale ที่เป็นผู้จำหน่ายทัวร์ทั้งหมดมาไว้ในเว็บไซต์เรา แล้วก็ให้ผู้สนใจสมาชิกเข้ามาซื้อในเว็บไซต์เราได้โดยตรง ซึ่งจะทำให้ง่ายสะดวกปลอดภัยสำหรับทุกคนในการซื้อทัวร์ในครั้งต่อไปครับ
ครับผมความพิเศษครับของ
ค่ะ
Alltotrip คืออะไร
ความพิเศษของ Alltotrip นะคะ นอกจากเป็นฝั่งในส่วนของ Customer ลูกค้าแล้วก็จะมีในเรื่องของ Wholesale หรือคู่ค้าที่สามารถมาลงโปรแกรมขายให้กับทางแพลตฟอร์มเว็บไซต์ของเราเหมือนทางแพลตฟอร์มเว็บไซต์ Alltotrip ของเราเป็นสื่อกลาง ในการที่จะมีคู่ค้าและลูกค้าเข้ามาเจอกันตรงกลางที่แพลตฟอร์มของเราค่ะ
ครับอ่ะพี่แมนมิเกลครับทำไมถึงต้องเป็นเลือก Alltotrip ดีฮะ
คืออันดับแรกผมเป็นแฟนคลับของคุณจอยอยู่แล้วนะครับเวลาไปทริปไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็คือจอยจะเป็นคนแบบจัดวาง
ครับ
route ให้ค่อนข้างตลอดเวลาเลยนะครับจะเป็นทริปสายมูจะเป็นทริปเที่ยวแบบ Family หรือแม้แต่แบบเป็นแก๊งเพื่อนกันจอยเป็นคนลุยทั้งหมดก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าวันนี้ถ้าเกิดจอยมาทำ Alltotrip เนี่ย
อ่า
ก็สามารถสร้างปรากฏการณ์หรือสร้าง route ที่น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่ไม่ได้ซ้ำซากจำเจเหมือนที่เขาทำกันได้ทริปแบบนั้น
ครับผม อ่ะจิ๊บครับ
จิ๊บเหรอคะสำหรับจิ๊บจิ๊บจริงๆจิ๊บมี pain point ค่ะคือจิ๊บชอบเดินทางแล้วจิ๊บก็ไม่ได้แบบรู้จักใครเป็นการส่วนตัวที่สามารถจัดการได้เพราะฉะนั้นจิ๊บก็คือหนึ่งคนที่เวลาอยากจะไปประเทศไหนจิ๊บก็จะ search Google เอาว่าโอเคอยากไปประเทศนี้สมมติอยากไปญี่ปุ่นมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยหลายบริษัททัวร์หรือว่าหลายโปรโมชั่นหลายแคมเปญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่มั่นใจหรอกค่ะว่าบริษัทไหนบริษัทที่เราเลือกเนี่ยมันจะไว้ใจได้หรือเปล่าใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วเขาจะแบบเททัวร์เราไหมจะเหมือนตรงปกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และทีนี้พอได้ยินมาว่ามี Alltotrip เกิดขึ้นจิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บ support แพลตฟอร์มนี้มากๆเลยเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะสิ่งที่สำคัญคือถ้าสมมติว่าคุณเคยไปคุณมารีวิวคอมเมนต์ว่าแบบโอเคเจ้านี้ดีตรงนู้นตรงนี้ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยทำให้พวกเราที่เข้าไปดูในแพลตฟอร์มเนี้ยเราก็จะได้ประเมินได้ว่าเฮ้ยเราอยากซื้อ ทัวร์กับที่นี่หรือเปล่าหรือว่าเราไม่อยากซื้อหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนศูนย์รวมที่แบบรวบรวมเอาหลายๆบริษัทที่เขาขายอะมารวมอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยทำให้เราในฐานะที่ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเปรียบเทียบทั้งราคาได้เปรียบเทียบทั้ง การให้บริการของแต่ละคนได้มันก็เป็นอะไรที่จิ๊บรู้สึกว่าดีแล้วก็ตอบโจทย์ค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยครับ Alltotrip
ได้เลยค่ะ ก็ขอฝากเว็บไซต์แพลตฟอร์ม Alltotrip นะคะ เข้าไปคลิกได้เลยค่ะ alltotips.com นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า Customer ใหม่นะคะ มีการสมัครสมาชิก Member ของเราเข้าไปจะได้รับคูปอง e-voucher ส่วนลดทันที 5,000 บาทค่ะ ก็ขอฝาก Alltotrip เข้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
สุดท้ายครับนักข่าวจะได้รับ